สวัสดีครับทุกคนเราเจอเกมใหม่ ตัวเราไม่มีสี ดูสิ กลายเป็นสีขาวดำหมดเลยอะ
Black
เดี๋ยว แล้วแบ็คพ่อเห็นตัวอะไรไม่รู้ว่าเป็นปีศาจ
white อันนี้ตัวปีศาจใช่
ดูสิ เป็นแบบ
นี่
โครงกระดูกอะ
เราต้องทำอย่างนี้แล้วก็จะเข้าไปได้
อ๋อแล้ว
นี่เราต้องเติมสีให้เต็ม
นี่สีแดงหนูได้สีแดงอยู่
อุ้ย น้องบิงตัวกลายเป็นสีแดงไปแล้ว
นี่ไปได้
เรายังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไง เด็กๆ เด็กๆเรามาดูวิธีการเล่นกันก่อนไหม
แอบกดแอบ
นี่ไง
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เขาบอกว่าวิธีการเล่น นี่ถังสีแดงให้เราไปซ่อน
ถ้า
แต่ถ้าเราถาเราเจอสีแดงแล้วเราไปอยู่ที่สีน้ำเงินน่ะ
ตรงสีแดง้
เราตาย
ใช่
แล้วอันนี้ อันนี้เขาก็บอกว่า
ถ้า
ถ้าเจอตัวนี้ตัวที่มีหลายสีอ่ะ เราก็ตาย อ๋อ วิธีเดียวที่จะรอดนะครับ เราต้องไปแอบตามสีที่เราได้
เนี่ยพ่อหนูแอบอยู่
ใช่ อ๋อพ่อรู้แล้วมันเป็นการพรางตัว
แบบเรือปีศาจ นี่ถังสีอ่ะอันอันนี้เป็นสีหนูได้มาหนึ่งอันแล้ว
นี่ ทุกคนดู ถ้าเราสีแดง
พ่อหนูหนูได้มาหนึ่งอันแล้ว
แล้วเราไปอยู่ตรงสีส้มเราตายนะ โอเค งั้นเราไปหาสีให้ครบเลยครับ
นี่พี่ไบร์ทนี่มาอยู่ตรงนี้หนูได้หนึ่งอันแล้วมันอยู่ตรงนี้
ห้องนี้เหรอ
ได้แล้ว ได้หนึ่งอันแล้ว ตอนนี้เราเป็นสีแดงอยู่
เว้ย
อุ้ยบิงโดน
ไม่โดนไม่โดนหนูแอบได้
อุ้ยบิงแอบทันทุกคนแอบแอบแอบ อ๋อ ตัวเราสีเหมือนผนังไง
ใช่
ใช่ มันเลยมองไม่เห็นเรา
พ่อมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะมันเป็นหยักๆเลยอ่ะ
ตอน ตอนที่ปีศาจเดินผ่าน หน้าจอเราจะเป็นรอยเลยอะ
ใช่
ใช่ไหม
บิงอยู่ไหนอะ
ไปเราต้องเดินไปคู่กัน
ตรงนี้
ไปคู่กันครับ
บิงอะบิง บิงไปอยู่นี่
นี่นี่นี่บิงกับไบร์ทเจอกันแล้ว
มา
ไป ไปคู่กัน นู่นนู่นข้างบนมี ขึ้นบันได ขึ้นบันได
ไม่ได้ไม่ได้พ่อ
อุ้ยขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ใช่บันไดไม่ใช่บันได
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
บิงมาเร็ว
บิงมาเร็ว เวลาเราเดินน่ะ เราต้องรีบไปหาใกล้ๆสีแดง
เฮ้ย พี่ไบร์ท
มีเหรอมีตัวเหรอ
ถ้าถ้ามันมีหยักๆอ่ะแสดงว่ามันกำลังจะมา
เออใช่
มาแล้ว
นี่ไงมันมา
มาแล้ว มันเป็นหยักๆ อุ้ยตัวยาวมาก
นี่ไง ใช่มันตัว
อุ้ยทุกคน
รอให้มันไป
ยาว
มันมองเราไม่เห็น
ก่อน
อุ้ยมันเดินย้อนกลับมา <laughs> เฮ้ย
เราต้องรอให้สีอันนี้มันหายก่อน
เฮ้ย
โอเค
อุ้ยมันมีรอยเท้าด้วยนะ เห็นไหม
ใช่
เวลาปีศาจเดิน
มันมาอีกแล้ว
มันได้แล้ว
ไบร์ท ไบร์ทลองมองไปตรงนู้นสิ มีสีแดงอยู่ใกล้ๆไหม เราต้องไป
ตรงไหน
น่ะ ตรงที่มืดๆน่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
มันจะมาแล้ว
มันมาเนี่ย
มันมาบ่อยมาก
มันไม่หนีเนี่ย
ใช่อุ้ยอุ้ยเพื่อนคนนั้นโดน ไปไปรีบ
อุ้ย
ไปรีบไป
เดี๋ยว
อุ้ยมันยังมาอยู่เหรออุ้ยมันอยู่นี่เอง
มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พ่อ
เฮ้ยแต่เราจะไปไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
เนี่ย
โอ้โห มันตามติดชีวิตเราอะทุกคน ปีศาจตัวแบนขายาวแขนยาวมาก มา ไป เข้าไป
พ่อ
เราต้องรีบไป ข้างหน้าเราอัด
ไม่ พ่อ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงสีแดงอยู่นี่ อีกนิดเดียวพ่อรอด
ไม่ใช่
พ่อรอด ไป เอาไป บิงตามมาหาพี่ไบร์ทนะ
ดึงมาเลยมันมันเดิน
พี่ บิงมาเลยมันไปแล้ว ถ้ามันเดินหันหลังเราต้องรีบไป
พ่อหนูเจออีกแล้ว
ไปไปไป เราเจอไม้สีแล้ว บิงเก็บไม้สีแล้วรีบเข้าสีแดง โอเค
เดี๋ยวบ้าเข้าไปใน
เราได้สองอันแล้ว
พ่อเข้าไปในนั้นไหม
ใช่ใช่เข้าไป ตรงนั้นมีสีแดง ถ้าตรงไหนมีสีแดงเราไม่ต้องกลัว เพราะมันคือจุด safe zone ของเรา โอเค ได้ยินเสียงเหรอ
ใช่
ไง
อุ้ย
นี่ไงมาแล้ว อุ้ยเป็นตัวยาว
นั่นไง
โอ้โอ้
พ่อ
เกือบไปมือมือพ่อไปโดนพ่อขอโทษพ่อขอโทษทุกคนเมื่อกี้มือพ่อไปโดนพ่อกำลังจะหันกล้องเฉยๆ
หุย พ่อมามากดอันนี้กันไหมใช่ไหม
อุ้ยทุกคนมีวงล้อหมุน
ไหน
มีตัวช่วย
หนูกดก่อนนะ
หมุนฟรี
อุ้ยเราได้วงล้อหมุนฟรีเราจะได้ตัวช่วยเป็นอะไร
นี่
น้องบิงได้ชนะบวกหนึ่ง
ได้รองเท้าสิบห้านาทีคืออะไรอ่ะ
ใบได้รองเท้าวิ่งวิ่งไว
หนูมันคืออะไรอ่ะของหนูอ่ะ
โอ้ใบวิ่งไว ของใบของบิงได้ชีวิตไงถ้าตายไม่เป็นไรของบิงตายไม่เป็นไร
อ๋อ
เฮ้ยแต่เรายังมาหาแปรงทาสีไม่ได้เลยอะตรงนี้มันเริ่มไม่มีแปรงทาสีให้เราแล้วอะแล้วเราจะครบได้ยังไงอะต้องสิบสามอันแน่ เราต้องหาให้เก่งกว่านี้นี่ไง
ยิงมานี่
บิงมาบิงมา
ยิงมา
บิงเก็บแล้วไปหาสีแดงต่อ
เราเราลงไปข้างนี้มั่งไหมพี่ไบร์ทข้างเนี้ย
ตรงไหนที่เรายังไม่ไปตอนนี้ให้บิงนำมั่งดีกว่าอ่ะ
เราลงไปข้างนี้มั่ง
ไปไป
ไปบิงไปเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะตามบิงไปทางไหนก็ได้ไบร์ทจะตาม
ไป บิงเดิน
บิงเดินไปยาวๆเลยลูกไม่ต้องหยุด โอเคถ้าเกิดว่ามีเสียงแปลกๆเขาหยุดเฮ้ยบิงพามาถูกบิงพามาถูกทาง
นี่เจอแล้ว
สี่อันแล้ว
เฮ้ย
บิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเราเกือบตื่นเต้นอ่ะ เมื่อกี้เราเจออีกแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วตามบิงไปไบร์ทไบร์ทตามบิงไป โอ้ทุกคนที่นี่เป็นสีแดงกันหมดเลยเนาะ แสดงว่าใครเล่นเกมนี้ต้องเป็นสีแดงแน่ๆเลยอ่ะถ้าเราอยากเป็นสีเหลืองสีชมพูไม่ได้ ดีนะน้องไบร์ทมีรองเท้าวิ่ง
พ่อทำไมมันมีปะ
ไบร์ทลองกดรองเท้าวิ่งสิ อ๋อกดอะไรไม่ได้บิงไปต่อเลยครับ เราต้องสู้แบบว่าไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
บิง อุ้ย
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อุ้ยทุกคนเราแอบกันสี่คนเลยอ่ะ ไบร์ทตามทันป่ะบิงบิงตามทันป่ะ อุ้ยเราเจอบันได ทุกคนตรงนี้ตัวเรากลายเป็นตัวมืด
นี่ไง
อุ้ยแล้วเขามีอะไรป้ายอะไรไบร์ท
ไม่อะไร
เนี่ย
อะไร
ไม่รู้
อะไร
นั่นแหละไปต่อทำไปครึ่งทางแล้ว
นี่เราปีนได้
ยิ้มมาทางนี้
บิงมาให้ถูกทางเราปีนได้เหรอบิงตรงนั้นอ่ะ
ใช่
เอ้าเราก็ปีนสิ
มันมา
มันปีนได้ไบร์ท
บิน
เอ้าแล้วตรงนี้เราจะแอบยังไงอ่ะ ตัวเราเป็นกลายเป็นสีดำอ่ะ
แอบได้
หรือว่าเรารอดอยู่แล้วถ้าเป็นสีดำ ไหนอะตรงไหน
นี่ไง
เราเราลงทางเดิมเหรอ
ออกมาเราก็ได้
ออกมาก็
เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันมีทางไปไหม น่ะเนี่ยลงตรงนี้เลยลงไปเลย โอเค เผื่อเผื่อว่าเรายังอ๋อมันเป็นทาง เขาวงกตอุ้ย
พ่อขึ้นไปก่อน
อุ้ย
โอ้ย
ริว บิงโดนเปล่า
ไม่หนูขึ้นขึ้นมาก่อน
บายให้พ่อเล่นเหรอ
ใช่
ให้พ่อหาไม้ภูกันเหรอ โอเคเดี๋ยวพ่อหาแปรงทาสีเอง พ่อจะลองสู้กับเจ้าตัวร้ายดู ไบร์ทถ้ามันได้ยินเสียงไบร์ทบอกพ่อเลยนะ บางทีพ่อไม่ได้ยิน
เฮ้ย พ่ออยู่ตรงนั้นก่อนได้ไหม
ไม่หนูเจอพ่อเหรอ
ใช่ตรงตรงตรงเนี้ยมันมันใกล้กันมากเลย
ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่เหรอ
ก็เข้าไปข้างในแหละ
ไหนอ่ะบิง
แป๊บนึง รอก่อน
เนี่ยพ่อ
นั่นไง เจอโบนัสแล
ก็นั่นไงบิง้อ่ะ
ว
อุ้ยอุ้ยมีคนโดน
ใช่
อีโวโดน อุ้ยทุกคน มันมันจับจริงนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครโดนนะโดนจริง อุ้ยของบิงเป็นเพลงน่ากลัวมาก ใช่
เต้นแรงเลยอ่ะ
บิงรอพ่อก่อนพ่อมาหาแล้ว บิงบิงเราเจอกันแล้ว
พ่ออยากเป็นตัวนี้ไหม
เป็นตัวไหน
เนี่ย
เป็นได้ปะ
เป็นได้
ทุกคนเรากลายเป็นปีศาจได้เหรอ
ได้
จริงปะ
จริง
จริง
ต้องกดยังไงอ่ะ
เขาเข้าไปที่ข้างในตัวนั้น
อุ้ย เป็นไม่ได้ครับว่าคุณไม่มีตั๋ว ต้องใช้ Robux นะครับถึงจะกลายเป็นปีศาจได้ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเราได้สีภูกันหรือแปรงทาสีแค่ห้าอันเราหาแทบตายเราหาทั่วแล้วหาไม่เจอ ไม่รู้มีใครหาครบได้มั่งถ้าครบสิบสามอันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวถ้าเขาจะสามอันแล้วอ่ะ
ทุกคน จะเป็นยังไง
นี่พ่อ
ถ้าครบสิบสามอันแล้ว
มันจะ มันจะเข้าในนี้ได้
อ๋อมันจะประตูขาวนี้จะเปิดเหรอ
ใช่
ดำ
อ๋อ โอเคโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย